นี่คือเรื่องราวของพระมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงอยู่เหนือโลกด้วยความเพียรอันแรงกล้า เพื่อนำมวลมนุษย์ก้าวพ้นออกจากวัฏสงสาร หลังจากสละทิ้งราชสมบัติ เจ้าชายสิทธัตถะทรงเริ่มต้นชีวิตนักบวชด้วยเป้าหมายเดียวคือการค้นหาทางพ้นทุกข์ พระองค์ทรงมุ่งหน้าไปศึกษากับสำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้น ทรงเรียนรู้ได้รวดเร็ว และปฏิบัติจนบรรลุฌานขั้นสูงสุด เท่าที่อาจารย์เหล่านั้นจะสอนได้ แต่พระองค์ทรงพบว่า แม้จิตจะสงบสุขเพียงใด แต่มันเป็นเพียงชั่วคราว ยังไม่ใช่การหลุดพ้นจากวัฏสงสารที่แท้จริง กิเลสยังคงนอนเนื่องอยู่ภายใน ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้า ทรงตัดสินใจลาจากสำนักเหล่านั้น เพื่อค้นหาหนทางด้วยพระองค์เอง และนั่นคือก้าวแรกสู่การทดลองที่ยิ่งใหญ่และทรหดที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากออกจากสำนักอาจารย์อารารดาบสและอุทกดาบสแล้ว พระองค์ทรงตัดสินใจปลีกตัวออกมาบำเพ็ญเพียรด้วยพระองค์เอง ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม โดยมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอันประกอบด้วย โกณทันยะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ พากันมาปรนนิบัติรับใช้ด้วยหวังว่า เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจะได้สั่งสอนพวกตนให้บรรลุตามไปด้วย พระมหาบุรุษทรงทดลองวิธีที่เชื่อกันว่าประเสริฐที่สุดในยุคนั้น คือการทรมานตนให้ลำบาก หรือทุกรกิริยา ทรงกัดฟัน กลั้นลมหายใจ และอดอาหาร จนพระวรกายซูบผอมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ทรงทำถึงขนาดที่ไม่มีนักบวชคนใดในโลกจะทำได้ยิ่งไปกว่านี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทรงอ่อนแรงจนเกือบสิ้นพระชน ในห้วงเวลานั้นเอง ทรงได้สติและเกิดปัญญาเปรียบเทียบเหมือนพิณสามสาย หากขึงสายตึงไปก็ขาด หย่อนไปก็ไม่ดัง ทางสายกลางต่างหากคือคำตอบ ทรงเลิกทรมานตนและกลับมาเสวยอาหารของนางสุชาดาที่นำมาถวาย ทำให้เหล่านักบวชปัญจวัคคีย์ที่เฝ้าดูอยู่ พละหนีไปด้วยความเสื่อมศรัทธา ทรงเหลือพระองค์เพียงลำพังอีกครั้ง ในวันเพ็ญเดือนหก พระมหาบุรุษประทับนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ทรงตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ว่า แม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไป เหลือเพียงหนัง เอ็น และกระดูกก็ตามที หากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เราจะไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาด ทันใดนั้นพญามารและเสนามารผู้เป็นตัวแทนแห่งกิเลส ได้ยกทัพมาขัดขวางทุกวิถีทาง แต่ด้วยพระบารมีที่สั่งสมมา พระองค์ทรงประทับนิ่งไม่หวั่นไหว อาวุธไม่สามารถเข้าถึงตัวพระองค์ได้ กลายเป็นเพียง ดอกไม้บูชา พญามารยังไม่ยอมแพ้ ส่งธิดาทั้งสามองค์ได้แก่ นางตัณหา นางราคา และนางอรดี พยายามยั่วยวน แต่พระองค์ทรงประทับนิ่งไม่หวั่นไหว จนเหล่ามารพ่ายแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด เมื่อจิตปราศจากกิเลส ในยามรุ่งอรุณ พระองค์ทรงพิจารณาอริยสัจสี่จนแจ้งประจักษ์ ทรงทำลายความมืดบอดแห่งอวิชชาได้สิ้นเชิง ในวินาทีนั้นเอง โลกได้ต้อนรับการอุบัติขึ้นของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน อย่างแท้จริง หลังการตรัสรู้ พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า ธรรมะที่ทรงค้นพบนั้นลึกซึ้ง ยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่าย แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงตัดสินใจที่จะเปิดประตูอมตะธรรมแก่มวลมนุษย์ พระองค์จึงเสด็จมุ่งหน้าไปโปรดกลุ่มนักบวชปัญจวัคคีย์ที่เคยรับใช้พระองค์มาก่อน ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้ถูกแสดงขึ้น ทรงชี้ทางสายกลางและอริยสัจสี่ นี่คือการหมุนกงล้อแห่งธรรมครั้งแรกในโลก เมื่อสิ้นสุดพระธรรมเทศนา ท่านโกณทัญญะได้เกิดดวงตาเห็นธรรม และได้ทูลขออุปสมบทเป็นภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา พระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ได้บังเกิดขึ้นครบองค์สามแล้วในโลก